china town ที่เราไม่รู้จัก
อันนี้
คืออะไรนี่คืออะไร
นี่ถ่ายถ่ายวีดีโอหรือถ่ายนี่ครับ
ถ่ายวิดีโอเลย
โอ้พระเจ้า
china town ที่เราไม่รู้จักเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกก็นึกถึงของกินกะสีแดงๆ พอไปจริงๆก็เจอซอยซอยและซอย
เขาเรียกตรอกเขาเรียกตรอก
เอาตลอกเหรอครับ ก็ล้าไปอีกแบบหนึ่งพี่
เป็นไงบ้างครับ
เพิ่งรู้ว่ามีซอกนี้ที่ไม่รู้จักด้วยตั้งเยอะครับแบบโหไปได้สนุกมากเลย
Unseen unseen โอ้เขาเรียก
unseen สุดๆ
unseen คาดหน้าได้ไหมครับ
นี่หรือ china town
china town วันนี้เป็นไงบ้างคะ
สนุกดีค่ะ แบบว่าไม่คิดว่าจะแบบว่าเล็กขนาดนั้นนะแต่เราก็ไปได้ แล้วก็ได้เห็นอะไรที่แบบว่าไม่เคยเห็นสนุกดีค่ะ
ตกใจอ่ะ
ฝากชวนมือใหม่แบบว่าไม่เคยปั่นคิดว่า
ก็ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่น่ากลัวเนาะ ก็ลองลองมาปั่นกันเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะคะ บางทีเราอาจจะได้เห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ